สิบสอง ธันวาคมนี้ขอเชิญพี่น้องประชาชนมาพร้อมใจกันไล่ยิ่งลักษณ์ออกจากตำแหน่งทันทีวันที่ ยี่สิบสอง นี้ครับพี่น้องครับขอเชิญครับ
ครับเราก็กลับมาที่ห้องส่งอีกช่วงหนึ่งนะครับช่วงที่พี่น้องได้ฟังความเคลื่อนไหวหรือความคืบหน้าของพี่น้องประชาชนที่เป็นมวลมหาประชาชนในการชุมนุมแล้วก็กำหนดนัดหมาย แล้วก็มาถึงวันนี้จนได้นะครับวันที่พี่น้องมวลมหาประชาชนนัดหมายกันที่จะขับไล่ นายกรักษาการคือขับไล่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรวันที่ ยี่สิบสอง ซึ่งก็ถือว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนที่เข้าใจการเมืองคงจะทราบนะครับว่าการพ่ายแพ้ทางการเมือง เมื่อประชาชนไม่ไว้วางใจ ไม่ควรจะฝืนรักษาการต่อไปแต่การฝืนรักษาการในขณะที่ประชาชนเสื่อมศรัทธาและไม่ไว้วางใจนั้นจะมีผล ในสิ่งเหล่านี้ และพี่น้องประชาชนที่ติดตามการเมืองก็จะทราบว่า กรณีที่รัฐบาลขาดความชอบธรรมแล้วยังฝืนที่จะอยู่ในอำนาจก็จะประสบกับปัญหาหรือมาตรการอย่างหนักหน่วงจากมวลมหาประชาชนที่ไม่ไว้วางใจ เพราะฉะนั้นสืบเนื่องจากเรื่องเหล่านี้การที่รัฐบาลไม่รับความไว้วางใจในช่วงแรกพี่น้องประชาชนก็ได้ฟังแล้วนะครับว่า ท่านอนุชาติได้อธิบายถึงเรื่องที่รัฐบาล ขาดความชอบธรรมอะไรบ้าง รัฐบาลนี้ มีผลที่พี่น้องประชาชนปฏิเสธไม่ยอมรับอะไรบ้างและกรณีการปฏิวัติประชาชนก็เป็นเรื่องใหม่ในสังคมไทย อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งในการอธิบาย และในเวลาเดียวกันก็ได้วิเคราะห์ถึงกรณีที่ปลัดกระทรวงกลาโหม ไปพูดแทนกองทัพ ซึ่งในความเป็นจริงนั้นปลัดกระทรวงกลาโหมไม่ได้คุมโดยตรงกับกองบัญชาการกองทัพไทย อันการไปพูดในเชิงลักษณะพูดแทนจึงกลายเป็นร่องรอยความขัดแย้งที่ทำให้เห็น แต่เวลาเดียวกันก็ได้พูดถึงกรณีที่ ทักษิณเองก็ไม่ไม่ไว้วางใจกองทัพ จึงส่งนายกซึ่งเป็นน้องสาวเข้าไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโดยนัยยะที่มีการพูดกันก็คือทหาร จะต้องอยู่ในภาวะที่ระบอบทักษิณสามารถที่จะควบคุมได้ และเมื่อเมื่อส่งน้องสาวไปอยู่ที่กระทรวงกลาโหม ท่านอาจารย์ดรอนุชาติก็ได้พูดถึงประเด็นที่ทักษิณได้ใช้เครื่องมือต่างๆในการที่จะดำเนินการทางการเมือง โดยใช้เครื่องมือภายในประเทศประมาณ แปด เครื่องมือ ไม่ว่าจะเป็นต้องมีรัฐบาลของตัวเอง ต้องมีสื่อมวลชนเป็นเครื่องมือ ต้องมี กลุ่มธุรกิจที่อยู่ในเครือข่ายของระบอบทักษิณ มีมวลชนไพร่สนับสนุน มีข้าราชการที่ฝักใฝ่ได้ดีเพราะพี่ให้ มีกลุ่ม เอ็น จี โอ ที่พยายามจะสนับสนุนรัฐบาลเป็นการภายใน รวมถึงกรณีของกลุ่มอื่นๆ ที่พยายามจะแสดงออกในหลายรูปแบบที่จะสนับสนุนระบอบทักษิณหรือทุนสามานให้ดำรงอยู่ ใน แปด เครื่องมือนี้ดำเนินการเต็มที่
ครับต่างคนต่างทำงานตามหน้าที่ของตนเองไป
ครับ
พวกข้าราชการก็สนับสนุน ในเรื่องการนำหน้าที่ราชการมาช่วยเหลือ
ครับ
ในด้านต่างๆ เครื่องมือสื่อมวลชนก็เผยแพร่ข้อมูล เขาเรียกว่าทฤษฎีเข็มฉีดยาก็คืออัดซ้ำๆเข้าไป
ครับ
ในกลุ่มคนที่เขารับฟังสื่อของเขา แม้แต่นักเขียนการ์ตูนหลายคนก็เขียนยกยอ
ครับ
กันไปทุกวันทุกวันอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะก็เป็นยุทธศาสตร์ของเขา แล้วก็เขาก็ประสานกับยุทธศาสตร์ภายนอกประเทศ ซึ่งอย่างน้อยสุดก็มี สี่ห้า ชิ้นเครื่องมือของทักษิณเนี่ย อันดับแรกเขาจ้างอัมสเตอร์ดัมเพลอฟที่ทุกท่านทราบแล้วไอ้ทนายยิวเนี่ยนะฮะ
ครับ
มาช่วยให้ให้ร้ายประเทศไทย ทำลายชื่อเสียงของประเทศไทยต่างๆนานา ประการที่สองก็คือเขาใช้พวก คนที่หนีออกไปจากประเทศไทยหนีคดีต่างๆ
ครับ
ในใจอึ้งภากรบ้าง
จักรภพเพ็ญแขครับ
จักรภพเพ็ญแขบ้างพวกนี้ที่ต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างชัดเจนประกาศตัวไปแล้วก็ต้องคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพนี่ก็พวกนี้ก็เป็นกระบอกเสียงเพราะว่าเขามีความรู้ทางด้านภาษาเรื่องการสื่อสาร ประการที่สามคือใช้ใช้องค์การต่างชาติต่างๆซึ่งไม่ค่อยเข้าใจบริบทของเอเชีย เป็นเครื่องมือในการปิดล้อมประเทศไทย การที่สี่ก็คือเขาใช้ประเทศมหาอำนาจที่มีผลประโยชน์พระทักษิณเก่งเรื่องการประสานประโยชน์การแลกเปลี่ยนต่อรองกัน ตั้งแต่เขาเป็นนายกรัฐมนตรีของไทยเนี่ยจะเห็นได้ว่าเวลาเขาไปติดต่อราชการต่างประเทศที่ไหนก็จะใช้หัวข้อราชการนานเมืองเนี่ยเป็นหัวข้อนำแต่ว่าผลประโยชน์ส่วนตัวก็ตามไปแต่ถ้าปัจจุบันนี้รัฐบาลปัจจุบันก็เหมือนกัน
ครับ
คือพี่ชายมันจะบินไปก่อนแล้วยายน้องสาวก็บินตามไปในประเทศนั้นประเทศนี้ไม่ว่าจะเป็นพม่า ไม่ว่าจะเป็นประเทศต่างๆรอบบ้านก็ดีหรือแม้แต่เรื่องการเจรจากับผู้ร้ายภาคใต้ซึ่งเปิดเกมมาตั้งแต่ยุคของทักษิณนั่นแหละ จนทั้งปัจจุบันนี้เขาก็เอาลูกน้องเขามาดำเนินการต่อไป
ครับ
แต่ทั้ง สามสี่ กลุ่มนี่นะครับก็เป็นเครื่องมือในใช้นอกประเทศในการที่จะใช้โลกล้อมประเทศไทยกดดันเพราะเราไม่สามารถอยู่ได้ด้วยประเทศโดดๆแล้ว
ครับ
ดังนั้นมันก็มีอิทธิพลมากในการกำหนดทิศทางของประเทศไทยในยุคนี้ครับ
เพราะฉะนั้นเครื่องมือต่างๆที่ทักษิณใช้เวลานี้มันจึงเป็นเรื่องที่ วันนี้พี่น้องประชาชนก็ทราบว่าอย่างน้อยมีถึง สิบสอง เครื่องมือที่ใช้อยู่นั้นการที่บทบาทของกองทัพต้องออกมาในลักษณะที่เปิดเวทีโดยไม่มีข้อสรุปก็ถือว่าเป็นความเหมาะสมแล้ว ของกองทัพที่ครับ
เหมาะสมครับผมดูว่าเป็นการฉลาดทีเดียวนะฮะเพราะว่ากองทัพจะมาประกาศตัวเนี่ยเข้าข้างกปปสมันก็ไม่มีกฎหมายอะไรรองรับท่านแต่ในขณะเดียวกันมันขัดแย้งกับ
ครับ
หน้าที่ของกองทัพที่ต้องสนับสนุนรัฐบาลเพราะกองทัพทุกกองทัพประเทศในโลกเนี่ยมันมีภารกิจในการสนับสนุนนโยบายในการดำเนินนโยบายต่างประเทศ
ครับ ครับ
ของรัฐบาลอยู่แล้วนะฮะแต่ถ้า ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันก็ทำไม่ได้เพราะว่าปัญหาของรัฐบาลไทยปัจจุบันนี่มันมากมายเหลือเกินเนี่ยก็เลยใช้วิธีการลด แรงกดดันในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็จะแสดงให้เห็นว่าก็ไม่ได้สุดลิ่มทิ่มประตูนะที่จะหนุนรัฐบาลเนี่ยเขาก็จะต้องคุยกับทางกปปสด้วยตรงนั้นนะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นช่วงที่เราจะต้องคุยกันต่อไปคือเรื่องกระบวนการที่ใช้โลกล้อมประเทศ แต่ตอนนี้เนื่องจากว่ารู้สึกคุณสุเทพจะขึ้นอีกรอบหนึ่ง นะครับ ขึ้นเวทีเพื่อนำแนะนำทีมงาน เดี๋ยวเราจะไปดูสักครู่หนึ่งในประเด็นสำคัญสำคัญแล้วก็กลับมาคุยต่อแต่ขออนุญาตท่านผู้ชมว่าเราอาจจะคุยกันได้ถึงประมาณสักประมาณสี่ทุ่มนะครับ
เลือกตั้งแบบช่อแบบโกงแบบซื้อเสียงเราไม่เอาแล้วนี่เราจะบอกกับเขา และเราต้องการปฏิรูปประเทศไทย ก่อนไปเลือกตั้งนี่จะบอกเขา และพอเสร็จครับพี่น้องครับ พอตอบคำถามเขาเสร็จผมจะขออนุญาตเดินนำคณะทูตทั้งหลายให้เขาเดินผ่าน พี่น้องทั้งหลายไปพี่น้องต้องเปิดทางให้เดินนะครับ อย่ามารุมมาตุ้มนะครับเดี๋ยวทูตตกใจ ผมจะนำคณะทูตผ่านพวกเราไปแล้วไปเยี่ยมพี่น้องประชาชนที่กองทัพประชาชนที่กองทัพธรรมและคอปททางด้านโน้นก็ผัดแป้งแต่งหน้ารอยิ้มรับทูตไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ เราต้องทำของเราไปเรื่อยนะครับพี่น้องครับ เราไม่มีสตังค์ เราไม่สามารถจะไปจ้างล็อบบี้ยิส ที่คอยไปล็อบบี้ประเทศนั้นประเทศโน้น สื่อมวลชนต่างประเทศอะไรเราทำด้วยหัวใจเชิญทูตมาดูของจริงเลย เออมาดูของจริงเลยให้มันรู้ให้มันเห็น เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้นัดหมายกับพี่น้องห้าโมงเย็นเริ่มรายการเวทีให้คึกคักร่าเริงแจ่มใสจะแต่งหน้าทาลิปสติกมาผมก็ไม่ว่านะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนี่ พี่น้องเราบอกว่าเมื่อกี้ กำนันสุเทพพูดถึงแต่ชาวกรุงเทพกับชาวภาคใต้ไม่ได้พูดถึงชาวภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานผมคิดว่ายังไม่สมบูรณ์ครับขอโทษครับขอโทษทูลหัวขอโทษจริงๆนี่แหละแก่แล้วเสียหาย วันที่ยี่สิบสองนี้ เชิญพี่น้องชาวภาคเหนือเชิญพี่น้องชาวภาคอีสานเชิญพี่น้องชาวภาคกลางทุกคนมาร่วมกันไล่ยิ่งลักษณ์ด้วยนะครับวันที่ยี่สิบสองนี้ครับ ภาคตะวันออกด้วยครับอ่า เดี๋ยว เวลานัดหมายกันอีกทีเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆแต่ว่าเอาว่าวันที่ยี่สิบสองธันวาแน่วันอาทิตย์เตรียมตัวไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ขอความกรุณา กปปส จังหวัดต่างๆที่ได้จัดตั้งไว้แล้วได้ยินเสียงนี้แล้วก็ช่วยเตรียมการดูแล บริการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนให้ได้มาไล่ยิ่งลักษณ์กันให้มากมายเป็นประวัติศาสตร์มาเยอะยิ่งดีมาเป็นสิบยี่สิบล้านยิ่งดีครับ นี่วันนี้คณะกรรมการปกปปส จังหวัดนครสวรรค์ก็ส่งบัญชีรายชื่อมาแล้วมีคุณสุพัฒน์ ทบอุดเป็นเลขาธิการกปปส นครสวรรค์มีกรรมการเก้าคนส่งชื่อมาแล้วขอบคุณครับ แล้วก็ขอให้คณะกรรมการกปปสนครสวรรค์เตรียมมวลชนเข้ากรุงเทพได้ยี่สิบสองธันวานี้เหมือนกับกปปสจังหวัดต่างๆ นะครับพี่น้องครับ จังหวัดไหนที่ยังจัดตั้งกปปสไม่ทัน พี่น้องไม่ต้องรอตั้งตัวเป็นกปปสเองเลยมาเลยมาเลยมาเลย ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคณะของกปปส แกนนำกำนันสุเทพเทือกสุบรรณค่ะ พี่ลูกหมี
ครับก็เป็นการนัดหมายนะครับของกปปสกับพี่น้องประชาชนในทุกๆภาค ให้มามีส่วนร่วมเป็นมวลมหาประชาชน ที่จะทำหน้าที่ในการขับไล่ นายกรักษาการก็คือไล่นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับเป็นประเด็นที่พี่น้องประชาชนวันนี้คงจะได้รับการนัดหมายแล้วก็มีการเตรียมตัวกันอย่างชัดเจนนะครับ และในส่วนที่เรากำลังคุยกันอยู่ในเวลานี้ก็คือสิ่งที่ประชาชนต้องทำความเข้าใจกับระบอบทักษิณ ที่ว่า ทำอะไรกับประเทศชาติบ้างใช้เครื่องมืออะไรบ้างทำไมกองทัพต้องยืนหยัดยืนยันในท่าทีแบบนี้แต่ดูเหมือนว่านอกจากจะพยายามแทรกแซงกอง ปลัดกระทรวงกลาโหมมาพูดแทน พยายามจะแทรกแซงกองทัพพยายามจะให้ เลขาธิการสมชมาพูดแทนชี้นำกองทัพแต่มันก็มีความพยายามกดดันกองทัพโดยใช้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ มาพูดในเชิงว่าประเทศต่างประเทศห่วงใยไม่อยากให้มีความรุนแรงในยะแต่ละคนก็เข้าใจว่าตรงนี้ก็เป็นการกดดันกองทัพด้วยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับเพราะว่าปัจจุบันนี้โลกมันเล็กลงเล็กลงแล้วเนี่ย
ครับ
เราอยู่ไม่ได้โดยตัวของตัวเองเพราะฉะนั้นไอ้นานาประเทศเนี่ยก็มีอิทธิพลอย่างสูงในอดีตในการปฏิวัติมันง่ายเพื่อเปลี่ยนรัฐบาลและทหารตั้งรัฐบาลขึ้นมาใหม่ร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็เลือกตั้งกันไป
ครับ
ต่างชาติก็ แทรกแซงบ้างเช่นมีการ แซงชั่นบ้างมีการตัดความช่วยเหลือบ้างเช่นในการ ปฏิวัติปีสี่เก้านะฮะ
ครับ
รัฐบาลสหรัฐอเมริกาก็ตัดทุน นายทหารไทยที่ไปเรียนเนี่ยจำนวนมากแสดงถึงความไม่พอใจ แต่ว่าปัจจุบันนี้มันมันมันยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นเพราะว่ามันมีผลกระทบแรงที่อาจจะบอยคอตในการติดต่อค้าขายกับประเทศไทย แต่ที่จริง <laughs> มันก็มันเป็นเรื่องที่สามารถจะจะลดน้ำหนักลงไปได้
ครับ
ถ้าเรามีข้อต่อรองที่ดีฝรั่งนะมันไม่ได้บ้าประชาธิปไตยนักหนาหรอกนอกจากเนื้อนอกเหนือผลประโยชน์ของมัน ดังนั้นถ้าหากมีผลประโยชน์แลกเปลี่ยนกันเหมาะสมแล้วเนี่ยเขาก็จะคบเราต่อไป
ครับ
อเมริกาเนี่ยมันชอบประเทศเผด็จการจะตายเพราะคุยง่ายมันสามารถจะไปล็อบบี้ แล้วก็แลกเปลี่ยนผลประโยชน์กับผู้นำได้มีนั้นมันคงไม่สนับสนุน ประเทศปากีสถานที่มีผู้นำเป็นรัฐบาลทหาร
ครับ
หรือว่าเริ่มเปิดเข้าไปในพม่าเพื่อเห็นช่องทางว่าสามารถจะเข้าไปแทรกแซงได้นั่นคือนิสัยของมหาอำนาจทั้งหลาย ดังนั้นการที่เขาให้ รัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ย นำทูตประเทศต่างๆมาเนี่ยก็เป็นสนองยุทธศาสตร์ที่เราคุยกันเมื่อตอนสักครู่นี้แล้ว
ครับ ครับ
คือคือทักษิณเนี่ยมันต้องการให้นานาชาติต่อต้าน ต่อต้านสถาบันไทยต่อต้านระบบตั้งเดิมของไทยและเอาเอาแนวความคิดประชาธิปไตยของฝรั่งเนี่ยมาชูเป็นประเด็นที่จะขอการสนับสนุนจากต่างชาติด้วย
ครับ